เนี่ยจะเริ่มเข้าไปประชุมเรื่องของลุคในการเก็บตัวกับบอสแล้วด้วยนะคะ ก็มีคนเข้ามาดูแลตรงนี้ เรื่องของการ train เดินนะคะ train ตอบคำถาม อันนี้มีคนเข้ามาดูแลแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยยังมีระยะเวลาที่แบบเวลาไม่ลงตัวเท่าไหร่นะคะ จะมีการ train เดิน train ตอบคำถาม บุคลิกภาพนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือการวาง strategy หรือกลยุทธ์ต่างๆนะคะ ก็จะมีคนมาช่วยในทุกๆด้านเลย เพราะฉะนั้นเหลืออย่างเดียว
เหลืออะไรคะ
จะมีใครซื้อบัตรไหมนะ
มีไหมล่ะ
อยากได้ยินเสียงใกล้ๆแบบโซน 50,000
โอเคไหม อ่ะยักหน้าเบา